โอ้ไข่เจียวว่าไข่เจียวไข่เจียวมันไข่ดาว นี่ปลาร้านี่ยายเจียวมักตัวนี้มักอยู่นี่
นี่
มักปลาร้า
นี่อะไรวะ
ลวกผัก โอ้ไข่เจียวว่าไข่เจียวไข่เจียวมันไข่ดาว นี่ปลาร้านี่ยายเจียวมักตัวนี้มักอยู่นี่
นี่
มักปลาร้า
นี่อะไรวะ
ลวกผักหลังบ้าน งามงาม ดูก็ดกดก แกง อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกงคนเล่นยายกะ ตำส้มเห็ดขมแล้วยังบ้านเดี๋ยวลงเนาะทายแล้วเนาะ มื้อนี้ก็
นี่
จะกินแกงเห็ดขมเนาะกับข้าวก็มีหลายอยู่จ้ะมีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำคนเขาเขาเขามาขายหลังบ้าน งามงาม ดูก็ดกดก แกงอ้าว กินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ <laughs> คุณยายเจ๋วได้ เห็ดขมนะคะเห็ดขมเห็ดขม ตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านเนี่ยลงจิตเนาะอันนี้ เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออกบานนี้เพิ่นกะว่ายายเจ๋วมัก เพิ่นชอบเอามาให้ยายเจ๋ว เพิ่นเอามาให้ทีละโลสองโลเนาะเห็นบ่แกงใส่บวบจ้ะบวบตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านเนี่ยลงจิตเนาะอันนี้ เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออกอ้าว กินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ <laughs> คุณยายเจ๋วได้ เห็ดขมนะคะเห็ดขมเห็ดขม อ้าว กินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ <laughs> คุณยายเจ๋วได้ เห็ดขมนะคะเห็ดขมเห็ดขม คนเล่นแยกอะ ตำส้มเห็ดขมแล้วยังบ้านเดี๋ยวลงเนาะทายแล้วเนาะ มื้อนี้ก็
นี่
จะกินแกงเห็ดขมเนาะกับข้าวก็มีหลายอยู่จ้ะมีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำคนเขาเขาเขามาขายแต่คุณยายเจ๋วคือมักเห็ดขมเนาะ ออกมาใหม่ๆปีนี้เพิ่งออกเขา ว่ายายมักเขาเอามาให้ยายเนาะอันนี้เป็นต้ม โอ้ไข่เจียวว่าไข่เจียวไข่เจียวมันไข่ดาว นี่ปลาร้านี่ยายเจียวมักตัวนี้มักอยู่นี่
นี่
มักปลาร้า
นี่อะไรวะ
ลวกผักหลังบ้าน งามงาม ดูก็ดกดก แกงบุญยาเป็นคนที่ขี้สงสารคน ก็ต้องเสียกะเขาก็เขามักแล้วมาเนาะแกงเห็ดขมเนาะ คลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้เนาะขอบคุณหลายๆมีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำคนเขาเขาเขามาขาย อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกงบานนี้เพิ่นก็ว่ายายเจ๋วมัก เพิ่นชอบเอามาให้ยายเจ๋ว เพิ่นเอามาให้ทีละโลสองโลเนาะเห็นบ่แกงใส่บวบจ้ะบวบบวบใส่เห็ดขมเนาะเนาะแซ่บแซ่บชิมก็น่าแซ่บบ่วะ โอ้ยรสชาติอร่อยจังวะ
ออกมาเร็วมาก
บวบใส่เห็ดขมเนาะพี่เนาะแซ่บแซ่บพิมพ์ก็น่าแซ่บบ่วะ โอ้ยรสชาติอร่อยจังวะ
ออกมาเร็วมาก
มีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำ คนเขาเขาเขามาขาย บวบ ใส่เห็ดขม แซ่บแซ่บ ยายเขียวชอบกินน่ะตามฤดูนี่เริ่มได้เริ่มได้กินแล้วเห็ดขมเนาะ อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกง ว้าวแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บมากเลยจ้า แกงเห็ดขมอ่อมเห็ดขมเชื่อบวบเนาะตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านนี่ลงจิตเนาะอันนี้เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออก หลังบ้าน งามๆอยู่กับดกๆแกงเพื่อนๆที่บ้านรับชมคุณยายแต๋ว จิบไปทายบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ ก็อันกรุณาชม โอ้ไข่เจียวว่าไข่เจียวไข่เจียวมันไข่ดาว นี่ปลาร้านี่ยายเจียวมักนี่มักอยู่นี่
นี่
มักปลาร้า
นี่นี่อะไรวะ
ลวกผักอ้าว กินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ คุณยายเจ๋วได้ เห็ดขมนะคะเห็ดขมเห็ดขม มีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำคนเขาเขาเขามาขายตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านนี่ลงจิตเนาะอันนี้ เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออก บวบ ใส่เห็ดขม แซ่บแซ่บ ยายเขียวชอบกินน่ะตามฤดูนี่เริ่มได้เริ่มได้กินแล้วเห็ดขมเนาะ บวบใส่เห็ดขมเนาะพี่เนาะแซ่บแซ่บพิมพ์ก็น่าแซ่บบ่วะ โอ้ยรสชาติอร่อยจังวะ
ออกมาเร็วมาก
ตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านนี่ลงจิตเนาะอันนี้เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออกเพื่อนๆที่บ้านรับชมคุณยายแต๋ว จิบไปทายบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ ก็อันกรุณาชมอ้าว กินข้าวแลงนำกันจ้าวันนี้ คุณยายเจ๋วได้ เห็ดขมนะคะเห็ดขมเห็ดขมคุณยายเป็นคนที่ขี้สงสารคน ก็ต้องเสียกะเอาก็เขามักน้ำมันเนาะแกงเห็ดขมเนาะ คลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้เนาะขอบคุณหลาย ว้าวเสียบเสียบเสียบ เสียบมากเลยจ้า แกงเห็ดขมอ่อมเห็ดขมเชื่อบวบเนาะติ๊บให้คุณยายแจ๋วด้วยนะจ้าขอบคุณมากๆ บานนี้เพิ่นกะว่ายายแจ๋วมัก เพิ่นชอบเอามาให้ยายแจ๋ว เพิ่นเอามาให้ทีละโลสองโลเนาะเห็นบ่แกงใส่บวบจ้ะบวบ บวบ ใส่เห็ดขม แซ่บแซ่บ ยายแจ๋วชอบกินน่ะตามฤดูนี่เริ่มได้เริ่มได้กินแล้วเห็ดขมเนาะ แกงถง ได้บอกให้ชอบกินแกงถง ได้ชอบกินแต่ กับข้าวแบบ บ้านเฮ็ดเฮ็ดเองเนาะเนี่ยครับไข่ดาว เนาะกินบัวผักลวกเนาะเอ้นั่นมันของเด็กมันลูก นั่นไข่ดาวของน้องแก้วเขาของยายก็มีนี่แหละ แกงนึ่งไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็มาให้ประจำ คนเขาเขาเขามาขายหลังบ้าน งามงาม ดูก็ดกดก แกง อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกงถุง ยายบ่ค่อยชอบกินแกงถุง ได้ชอบกินแต่ กับข้าวแบบ บ้านเฮ็ดเฮ็ดเองเนาะเนี่ยครับไข่ดาว อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกง อันนี้ต้มแบบแกงถุงเนาะแกงถุงแกงถุงยายบ่ค่อยมักเนาะแกงแต่คุณยายก็ คือมักเห็ดขมเนาะออกมาใหม่ๆปีนี้เพิ่งออกเขา ว่ายายมักเขาเอามาให้ยายเนาะอันนี้เป็นต้ม เอาเล่นยายกะ ตำส้มเห็ดขมแล้วยังมาเดี๋ยวลงเนาะทายแล้วเนาะ มื้อนี้ก็จะกินแกงเห็ดขมเนาะกับข้าวก็มีหลายอยู่จ้ะเราชอบมาหาได้ยายแจ๋วเนาะ ไปมาไปได้หยังมาก็มาให้ยายแจ๋ว กะยายก็ช่วยทุกคนเนาะเพราะว่ากะเป็นตัวผู้มาขามาขายให้เพื่อนๆที่มารับชมคุณยายแจ๋ว จิบไปทายบ่เก่งคือเพิ่นเนาะ ก็อันกรุณาชมบาดนี้เพิ่นก็ว่ายายแจ๋วมัก เพิ่นชอบเอามาให้ยายแจ๋ว เพิ่นเอามาให้ทีละโลสองโลเนาะเห็นบ่แกงใส่บวบจ้ะบวบคุณยายเป็นคนที่ขี้สงสารคน อืมก็ต้องเสียกะเขาก็เขามักนำน่ะเนาะแกงเห็ดขมเนาะ คลิปนี้ ก็จบเพียงแค่นี้จ้ะเนาะขอบคุณหลายๆบวบใส่เห็ดขมเนาะเนาะแซ่บๆพิมพ์ก็น่าแซ่บบ่วะ โอ้ยรสชาติอร่อยจังวะ
ออกมาเร็วมาก
เราชอบมาหาได้ยายแจ๋วเนาะ ไปมาไปได้หยังมาก็มาให้ยายแจ๋ว กะยายก็ช่วยทุกคนเนาะเพราะว่ากะเป็นตัวผู้มาขามาขายนึ่งไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำคนเขาเขาเขามาขายตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังมาเนี่ยลงจิตเนาะอันนี้ เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดขมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออกแต่คุณยายก็ คือมักเห็ดขมเนาะออกมาใหม่ๆปีนี้เพิ่งออกเขา ว่ายายมักเขาเอามาให้ยายเนาะอันนี้เป็นต้ม บวบ ใส่เห็ดขม แซ่บแซ่บ ยายเจ๋วชอบกินน่ะตามฤดูนี่เริ่มได้เริ่มไปกินแล้วเห็ดขมเนาะ บาดนี้เพิ่นก็ว่ายายเจ๋วมัก เพิ่นชอบเอามาให้ยายเจ๋ว เพิ่นเอามาให้ทีละโลสองโลเนาะเห็นบ่แกงใส่บวบจ้ะบวบติ๊บให้คุณยายเจ๋วด้วยนะจ้าขอบคุณมากๆตำส้มตำส้มเห็ดขมเนาะยังบ้านนี่ลงจิตเนาะอันนี้เพิ่งไอ้แกงเห็ดขมนะครับ แกงเห็ดผมออกมาใหม่ๆเนาะเพราะมันกำลังเริ่มออกติ๊บให้คุณยายเจ๋วด้วยนะจ้าขอบคุณมากๆมีไข่มดแดงยายก็ชอบกินก็เอามาให้ประจำ คนเขาเขาเขามาขายเขาก็เล่นแยกอะ ตำส้มเห็ดขมแล้วยังบ้านเดี๋ยวลงเนาะทายแล้วเนาะ เมื่อนี้ก็ จะกิน